ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ของครูทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะสำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งในครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนกันถึงหัวข้อการหาโดเมนเลนจ์จากสมการนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาต่อกันในเรื่องของฟังก์ชันนะคะก่อนอื่นให้หนูหยิบหนังสือเรียนนะคะ วิชาเพิ่มเติมของเราขึ้นมา แล้วเปิดไปที่หน้า 21 เปิดไปที่หน้า 21 พร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนเรื่องฟังก์ชันนะคะ มาพอหนูเปิดไปที่หน้า 21 แล้วนะคะ เรามาดูฟังก์ชันจาก A ไป B นะคะ ฟังก์ชันจาก A ไป B จากบทนิยามในหน้าที่ 21 นะคะ บทนิยามที่ 7 เขาบอกว่า f เนี่ยเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ก็ต่อเมื่อ f เป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็น A และเลนจ์เป็นสับเซตของ B ในหนังสือเขาเขียนไว้แบบนี้ แต่ว่าเราลองมาพิจารณานะคะ จากตัวอย่างของครูเนี่ย บทนิยามเขาบอกว่ากำหนด A ให้กำหนดให้ A และ B เป็นเซตA และ B เป็นเซตนะ f เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ก็ต่อเมื่อ ข้อที่ 1 เลย f ต้องเป็นฟังก์ชัน เป็นฟังก์ชันหมายความว่าตัวหน้าต้องห้ามซ้ำนะคะจำได้ไหม ฟังก์ชันตัวหน้าห้ามซ้ำนะคะ 2 โดเมนเท่ากับ A ก็คือโดเมนต้องคือ A นะคะ range ต้องเป็นสับเซตของ B หมายความว่ายังไง หมายความว่า ตัวอย่าง เขาบอกว่าให้ตัวอย่างที่ 1 ให้ A เท่ากับเซต A เนี่ยมีสมาชิกเป็น 1 2 3 และเซต B มีสมาชิกเป็น A B C D กำหนดฟังก์ชัน f ดังภาพเป็นฟังก์ชันแล้วเพราะว่าตัวหน้าไม่ซ้ำเขาบอกว่าจงหาโดเมนและเลนจ์ของฟังก์ชัน โดเมนคืออะไร โดเมนคือ 1 2 3 คือ A โดเมนคือทั้งหมด คือใช้ A ทั้งหมดนะคะ ส่วนเลนจ์มีอะไร มี A กับ B ตัวหลังซ้ำกันได้นะคะ เป็นฟังก์ชัน เลนจ์คือ A กับ B A กับ B เป็นสับเซตของ B ไหม เป็น เพราะฉะนั้น ฟังก์ชันที่มีลักษณะเช่นนี้ก็คือฟังก์ชันจาก A ไป B เพราะข้อกำหนดเขาบอกว่าไง อันที่ 1 f เป็นฟังก์ชัน เป็นฟังก์ชันตัวหน้าห้ามซ้ำนะคะ ข้อที่ 2 โดเมนเท่ากับเซต A ก็คือโดเมนเท่ากับสมาชิกในเซต A ส่วนเลนจ์ก็คือสับเซตของ B หนูดู เป็นฟังก์ชันแล้วตัวหน้าไม่ซ้ำ อันที่ 2 โดเมนคือ 1 2 3 เท่ากับ A ไหม เท่ากันนะคะ สมาชิกเหมือนกันเท่ากันเลย ส่วน range คือ A กับ B A กับ B เป็นสับเซตของเซต B ไหมคะ เป็น แสดงว่าอันนี้เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B นะคะ สัญลักษณ์สัญลักษณ์เขียนยังไงนะคะ สัญลักษณ์หนูดูนะ f เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B เขียนด้วยตัว f ก็คือฟังก์ชัน แล้วก็จุด 2 อันเห็นไหมคะ แล้วก็ A ไป B อันนี้คือสัญลักษณ์ ฟังก์ชันจาก A ไป B ต่อมา เปิดหนังสือหน้าที่ 22 นะคะ บทนิยามที่ 8 บทนิยามที่ 8 เขาบอกว่า f เป็นฟังก์ชันจาก A ไปทั่วถึง B ก็ต่อเมื่อ f เป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็น A และมี range เป็น B หมายความว่าไง หนูดู ถ้าเรามาดูบทนิยามนะคะ อันที่ 1 f ต้องเป็นฟังก์ชัน เป็นฟังก์ชันก็คือตัวหน้าห้ามซ้ำนะคะ โดเมนคือ A range คือ B หมายความว่ายังไง หมายความว่า ใช้ตัวหน้าและตัวหลังให้หมด ใช้ตัวหน้าและตัวหลังให้หมด อย่างโดเมน โดเมนมีอะไรบ้าง คือตัวหน้าใช่ไหม โดเมนคือตัวหน้ามี 1 2 3 4 5 เท่ากับ A คือใช้หมด range คือ B ตัว B มีสมาชิกเป็น A B C D มันซ้ำกันได้ใช่ไหมคะ ตัวหลัง แสดงว่าตัวหน้าใช้หมด ตัวหลังใช้หมด เรียกว่าฟังก์ชันจาก A ไปทั่วถึง B พอข้อกำหนดเขาบอกแล้วว่าต้องเป็นฟังก์ชัน เป็นฟังก์ชันแล้ว โดเมนเท่ากับ A range เท่ากับ B คือโดเมนใช้ A ให้หมด range ใช้ B ให้หมดนะคะ เป็นฟังก์ชันทั่วถึง ดูอันนี้ ตัวอย่างที่ 3 เป็นฟังก์ชันทั่วถึงไหม ไม่เป็นฟังก์ชันทั่วถึงเพราะว่าอะไร เพราะว่า B ใช้หมดไหมลูก ไม่หมดนะคะ ใช้ B ไม่หมด เพราะฉะนั้นไอ้เซต B อ่ะมันเหลือตัว D ตัวหนึ่ง ตัว D มันไม่ได้เป็นสมาชิกของ range เพราะฉะนั้นมันเป็นฟังก์ชันไม่ทั่วถึง เพราะฟังก์ชันทั่วถึงของเราต้องใช้ทำไม ใช้ให้หมด ใช้ตัวหน้าหมด ใช้ตัวหลังหมดนะคะ แต่ว่าข้อตัวอย่างที่ 3 เนี่ย ตัวหลังใช้หมดไหม ใช้ไม่หมด เพราะฉะนั้นไม่เป็นฟังก์ชันทั่วถึงนะคะสัญลักษณ์นะคะ f เป็นฟังก์ชันจาก a ไป b เขียนแทนด้วย แบบนี้ f แล้วก็ a ไป b แต่มีคำว่าทั่วถึง แต่ในหนังสือนะคะ เราใช้คำว่า on to on to ก็เป็นคำมีความหมายว่าทั่วถึงเหมือนกันนะคะ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะหนูดูตัวอย่างที่ 14 นะคะ หน้าที่ 22 เป็นฟังก์ชันทั่วถึงไหม เป็น เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวหลังใช้หมดนะคะ ตัวอย่างที่ 15 ที่หน้า 23 เป็นฟังก์ชันทั่วถึงไหม ไม่เป็นเพราะอะไร ไม่เป็นเพราะว่าใช้ไม่หมดนะคะ เหมือนกันเลยเหมือนในหนังสือกับอันนี้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 บ้าง พอมาถึงฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 นะคะ ซึ่งฟังก์ชันนี้จะมีบทนิยามว่า f เป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 จาก a ไป b ก็ต่อเมื่อ f เป็นฟังก์ชันจาก a ไป b ซึ่งสำหรับ x 1 และ x 2 ใดๆ ใน a ถ้าฟังก์ชัน x 1 เท่ากับฟังก์ชัน x 2 นะคะ แล้ว x 1 เท่ากับ x 2 หมายความว่ายังไง หมายความว่า ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ จับคู่โดยไม่ซ้ำกัน คือใช้ตัวหน้านะคะ ตัวหน้าเนี่ยเราห้ามซ้ำอยู่แล้ว ตัวหลังซ้ำกันได้ ถูกไหม กรณีที่มันเป็นฟังก์ชัน แต่ฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 หมายถึง จับแบบตัวหลัง จับแบบตัวหลังไม่ซ้ำกัน คือจับคู่ใครคู่มัน จำไว้ 1 ต่อ 1 ก็คือคู่ใครคู่มัน อย่างตัวอย่างที่ 3 ฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ดูตัวอย่างแรกอ่านบนนะลูก เป็นฟังก์ชันไหมเป็นฟังก์ชันเพราะตัวหน้าไม่ซ้ำกัน อย่างที่ 2 เป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ไหม ไม่เป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวหลังมันซ้ำกันนะคะ ฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ตัวหลังเราไม่ต้องซ้ำกัน 1 ต่อ 1 คือคู่ใครคู่มันดูตัวอย่างข้างล่างนะคะ ตัวอย่างข้างล่าง เป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ไหม เป็น เพราะว่าคู่ใครคู่มันนะคะ ทั่วถึงไหม ทั่วถึงด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าใช้ข้างหลังหมดนะคะหนูดูในหนังสือหน้าที่ 24 นะคะ ตัวอย่างที่ 17 เป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ไหมเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 นะคะ เพราะว่าจับคู่ใครคู่มันเลย แต่ถามว่าทั่วถึงไหม ไม่ทั่วถึง เพราะว่าใช้ข้างหลังไม่หมดนะคะโอเคนะคะ ทีนี้ฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 เนี่ย มันจะมีวิธีการตรวจสอบฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 เนี่ย อยู่ทั้งหมด 3 วิธีนะคะ วิธีแรกดูในบนสไลด์อาจารย์นะคะ ในหนังสือยังไม่มีนะ วิธีแรกนะคะกำหนดให้ f เป็นฟังก์ชัน a ไป b ซึ่งประกอบด้วยคู่อันดับ x y นะคะ คู่อันดับ x y x คือตัวหน้า y คือตัวหลัง x คือโดเมน y คือ range นะคะ ซึ่งมีเงื่อนไข p x y วิธีตรวจสอบการเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 หรือไม่ ทำได้ดังนี้จากเงื่อนไข p x y ให้เขียน x ในเทอมของ y มาแล้วนะ เขียน x ในเทอมของ y ข้อที่ 1 ถ้าแต่ละสมาชิก y ใน range ให้ค่า x เพียงค่าเดียว f จะเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 แต่ถ้ามันให้เกิน 1 ค่า มันจะไม่เป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ดูตัวอย่างนะคะ อันนี้วิธีที่ 1 นะคะกำหนดให้ฟังก์ชันนะคะ F เนี่ยเป็นเซตของคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของ r คูณ r โดยที่ x บวก y บวก 1 เท่ากับ 0 จงแสดงว่า มันเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ไหมนะคะ ฟังก์ชัน r ไป r โดยใช้วิธีที่ 1 อย่างแรกเลย เราเขียนก่อน จากสมการเราจะได้ค่า y เท่ากับ y จัดรูปนะคะ ย้ายข้าง y เท่ากับลบ x ลบ 1 ดังนั้น x เนี่ยต้องเป็นสมาชิกของ r อยู่แล้วเป็นจำนวนจริงนะคะ สามารถหาค่า y ได้เสมอและได้เพียงค่าเดียวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น f เนี่ยเป็นฟังก์ชัน แล้วนะ อย่างที่ 2 เราจะแสดงว่ามันเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ไหม เราก็ต้องเขียน x ในเทอม y ใช่ไหม ทีนี้พอเขียนแล้วนะคะ เราจะพบว่าเราก็จะได้ค่า x เพียงค่าเดียวนะคะ ดังนั้น f เป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ถ้ามันได้ค่าเพียงค่าเดียวมันจะเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 อันนี้คือวิธีการที่ 1 ส่วนวิธีการที่ 2 นะคะ จะเหมือนกับในหนังสือของเราในตัวอย่างที่ 18 นะคะ หนูดูวิธีที่ 2 กำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันที่ประกอบด้วยคู่อันดับ x y เหมือนเดิม สมมติให้ f x ห้อย 1 y เป็นสมาชิกของฟังก์ชัน f x ห้อย 2 y ก็เป็นสมาชิกของฟังก์ชันเหมือนกัน เราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า x 1เท่ากับ x 2ถ้ามันเท่ากันมันจะเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ถ้ามันไม่เท่ากันมันจะไม่เป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ตัวอย่างที่ 9 นะคะ อย่างแรกเราแค่เปลี่ยน x เนี่ย 4x บวก 3y ลบ 5 เท่ากับ 0 เราก็ให้ x เป็น x 1อีกสมการหนึ่งเราก็ให้ x เป็น x ห้อย 2 หลังจากนั้นเราจับมันมาเท่ากับกัน พอย้ายข้างสมการเรียบร้อยแล้ว เราผลลัพธ์สุดท้ายเรามาดูว่า x 1กับ x 2มันเท่ากันไหม ถ้ามันเท่ากันมันจะเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 เราจับมันมาเท่ากับกันนะ x 1กับ x 2พอเราไปแทนเปลี่ยนค่าในสมการแล้ว ถ้าเราทำออกมาแล้วมันเท่ากัน มันจะเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 นะคะ ถ้ามันไม่เท่ากัน มันก็จะไม่เป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 อ่ะ หนูดู หน้าที่ 25 ตัวอย่างที่ 18 เปิดหน้าที่ 25 ตัวอย่างที่ 18 นะคะ เขาบอกว่าจงตรวจสอบว่าฟังก์ชันที่กำหนดให้ต่อไปนี้เป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 หรือไม่ เราใช้วิธีที่ 2 จะเป็นการหาค่าที่ง่ายที่สุด มันจะง่ายกว่าวิธีที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า f(x) เท่ากับ2ลบ x เราก็ จะได้ว่าโดเมนมันเป็นจำนวนจริงนะคะ โดเมนของเราจะได้เป็นจำนวนจริงให้ x 1และ x 2เป็นจำนวนจริงใดๆ เราก็ให้เลย x 1 x 2เป็นจำนวนจริงใดๆ ทีนี้เราก็แทนค่า f(x) มันเท่ากับ2ลบ x ใช่ไหม เราก็เขียนเลย f x ห้อย1เท่ากับ f x ห้อย2ตรงไหนเป็น x ก็ตัวแรกก็เป็น x ห้อย1ตรงไหนเป็น x ห้อย2ก็แทนด้วย x ห้อย2แล้วเราก็มาจับเท่ากับกัน หลังจากนั้นย้ายข้างสมการมันจะได้ x 1เท่ากับ x 2เพราะฉะนั้นถ้า x 1เท่ากับ x 2มันจะเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ส่วนข้อที่2พอเราจับย้ายข้างสมการออกมาแล้วนะคะ มันไม่เท่ากับกัน มันมีกรณีที่มันไม่เท่ากับกัน เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันไม่เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ถ้ามันมีเพียงกรณีหนึ่ง กรณีไหนก็แล้วแต่ที่มันไม่เท่ากับกัน นั่นก็คือแม้แต่ตัวเดียวนะคะ มันก็ไม่เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1นะ ฟังก์ชัน1ต่อ1มันต้องเท่ากับกันเวลาเราแทนค่าในสมการ x 1 x 2แล้วนะคะดูวิธีที่3วิธีสุดท้าย เป็นการเขียนกราฟนะคะ เป็นการเขียนกราฟ ในกรณีที่สามารถวาดกราฟของฟังก์ชันได้ หรือเขาให้กราฟมาเนี่ย การตรวจสอบการเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1เราจะพิจารณาได้โดยการลากเส้นตรงให้ขนานกับแกน x แกน x แนวไหนลูก แนวนอน เพราะฉะนั้นเวลาเราลากเราก็ต้องลากขนานกับแกน x คือขนานกับแนวนอน และให้ตัดกราฟของฟังก์ชันนั้น ถ้าอันที่1ถ้าเส้นตรงทุกเส้นตัดกราฟเพียงจุดเดียวแล้วฟังก์ชันจะเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ถ้ามันตัดแค่จุดเดียวมันจะเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1แต่ถ้ามันตัดมากกว่า1จุดจะไม่เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1หมายความว่ายังไง หนูดูหน้าที่26นะคะ หน้าที่26รูปที่7กอไก่กับรูปที่7ขอไข่ รูปที่7กอไก่เนี่ยคือกราฟที่มีฟังก์ชันลากลงมานะคะ วิธีการตรวจสอบคือลากเส้นตรงให้ขนานกับแกน x ตัดกี่จุดคะ ตัดจุดเดียวแสดงว่าเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ส่วนรูปที่8ถ้าเราลากเนี่ยมันจะตัดกี่จุด มันจะตัด2จุดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1โอเค จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องการเป็นฟังก์ชัน ฟังก์ชันจาก A ไป B ฟังก์ชันทั่วถึงฟังก์ชัน1ต่อ1นะคะ ทีนี้มาดู วันนี้นะคะจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 1.2 กไก่นะคะ หน้าที่ 32 นะคะ เปิดหน้าที่ 32 ในหนังสือนะคะ ข้อ 12 และ 13 หนูดู เปิดหน้าที่ 32 พร้อมกัน ดูข้อ 12 ข้อ 12 เขากำหนดว่าเซต A คือ A B C เซต B คือ B C D แล้วเขาก็ให้ฟังก์ชันมาทั้งหมดเนี่ย 7 ฟังก์ชันนะคะ เขาให้พิจารณาฟังก์ชันที่กำหนดให้ว่ามีฟังก์ชันใดบ้างที่เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B หนูก็ดูเลยฟังก์ชันจาก A ไป B หมายถึงอะไร ฟังก์ชันจาก A ไป B คืออะไรดูสิดูนะ ย้อน ฟังก์ชันจาก A ไป B มันหมายถึงต้องใช้ A ให้หมด ใช่ไหมคะ โดเมนเนี่ยต้องใช้ A ให้หมด ส่วน range เนี่ยแค่เป็น subset ก็พอ หนูก็มาดูจาก A ไป B ฟังก์ชันที่1เนี่ยเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ไหมนะคะ ฟังก์ชันที่2เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ไหม ฟังก์ชันจาก A ไป B คือใช้ตัวหน้าให้หมด ตัวหน้าของเราคือ A ก็คือ A B C ต้องใช้ให้หมด ส่วน range ของเราใช้แค่เป็น subset นะคะ แล้วก็ตอบมาทำมานะคะ ส่วนข้อที่ 13ข้อที่ 13 หน้า 32 นะคะ จงตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ไหม ฟังก์ชันไอ้ที่ 13 เนี่ย ข้อ 13 เนี่ยมี 3 ฟังก์ชัน ฟังก์ชันใดเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ตรวจสอบมานะคะ ว่าอะไรเป็นอะไรไม่เป็นนะคะ เสร็จแล้วก็ส่งก่อนการเรียนครั้งต่อไปคือวันไหนลูก ก่อน 8 โมงของการเรียนครั้งต่อไปนะคะ อย่าลืมสิ่งที่ไม่ต้องห้ามลืมเลยคือชื่อชั้นเลขที่และวันที่นะคะ เขียนให้เรียบร้อย เพราะว่าตอนนี้อาจารย์กำลังไล่ตรวจงานนะคะ งานที่อาจารย์ตรวจอาจารย์จะกดไลค์ไว้ที่รูป อันนั้นหมายถึงอาจารย์ตรวจแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ส่งตามงานให้ครบด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ